สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ ไม่อยากเชื่อนะคะ ว่า สาวไทยที่ประเทศอิตาลี จะโดน ผู้จัดการจินตหราพูนลาภหลอกเงินไปเกือบประมาณหกล้านกว่าๆเกือบเจ็ดล้านนะคะ น่าสงสารมากเลย อยากจะเตือนน้องๆคนไทยที่ทำงานต่างประเทศ นะคะ อย่าไปหลงกล กลลวง เห็นแบบ หน้าตาซื่อๆใสสะอาด บอกตรงๆบอกตรงๆนะ ป้าก็ดูนะ เพราะว่า สาวไทยในอิตาลีคนเนี้ยเขาเข้าไปเห็นผู้ชายผู้จัดการจินตหราพูนลาภเนี่ย ตอนที่คดีน้องชมพู่ ตอนที่ ช่วงใครถ้าใครติดตามมาประจำจะจะเห็นว่าอีช่วงอีช่วงที่ไปรำเต่างอยนะไปรำไปไปรำถวายเต่างอยที่ช่วง น่าจะเดือนเดือนที่สองเดือนใกล้เดือน น่าจะเดือนที่สอง หรือมั้งที่จินตลาเข้ามามีผู้จัดการเข้ามา เขาว่าเป็นผู้จัดการจินตลานะนะคะ จริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงพลนะคะ เพราะป้าป้าอ้อมเนี่ยเป็น เอฟ ซี ลุงพล ที่เข้าไปเป็น เอฟ ซี เนี่ยเราไม่ได้ไปหวังว่า จะไปเสน่หาในรูปลักษณ์อะไรเงี้ย หรือว่าจะไปอยากได้เป็นครอบครองไม่ได้ไปชอบในส่วนตัวในในในนั้นที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลเข้าไปคืออยากจะติดตามคดี ให้มันโปร่งใสสะอาดให้เขาจับคน ที่กระทำน้องจริงๆ อยากจะให้กฎหมายคือเที่ยงตรงอะไรประมาณประมาณประมาณนั้นอะถ้าลุงพลทำก็ก็จับลุงพลแต่มองดูแล้วถ้าลุงพลไม่ทำก็ไม่สมควรจะเป็นแพะรับบาป ก็เลยเข้าไปติดตามนะคะ ส่วนมาก เอฟ ซี ลุงพลก็ประมาณนั้นที่เข้าไป แต่น้องคนเนี้ยอยู่อิตาลีนะ เขาเป็น เอฟ ซี น้องไอซ์สารวัตร พอน้องไอซ์สารวัตรเป็นคนน่ารัก รูปหล่อก็ติดตาม เขาอาจจะติดตามใน ในทำนองเออรูปลักษณ์ภายนอกของคน และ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 ผู้จัดการจินตลาคนนี้ซึ่งผู้จินตลาก็ว่าไม่ใช่ผู้จัดการนะตอนนี้ คงจะเป็นว่า ดูแลในในฝั่งของภาคอีสานหางานให้จินตลาอะไรประประมาณประมาณนั้นนะไม่ใช่ผู้จัดการ ติดตามตัวโดยตรงนะ เห็นจินตลาว่าอย่างนั้นนะคะ บอกตรงๆเนาะเรามาทำงานต่างประเทศป้าอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ เรามาทำงานต่างประเทศโดยเฉพาะร้านอาหาร ถ้าใครได้ได้เคยไปทำร้านอาหารรู้เลยว่า ทำงานร้านอาหารหรือว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารอะไรน้องคนนั้นไม่รู้นะ เพราะร้านอาหารเป็นงานที่หนักพอสมควรนะ กว่าเราจะเก็บเงินได้นะ เงินหกเจ็ดล้านนะคะไม่ใช่เงินหกเจ็ดร้อยหรือหกเจ็ดแสนนี่ก็ยังพอประมาณว่ามากแล้วนี่หกเจ็ดล้านนะสำหรับป้าเนี่ยโอ้โห ตอนนี้ป้าทำงานโรงแรม ก็ทำใช้อะไรส่วนตัวอะไรเงี้ยส่งญาติพี่น้องอะไรมั่ง แต่ส่วนจริงๆแล้วก็คือสามีเป็นคนดูแลทั้งหมดแต่เราก็ จะช่วยอะไรบ้างเขาได้บ้างก็ช่วยแค่นั้นเอง แต่ที่จะไปทำงานร้านอาหารหกเจ็ดล้านนี่ อายุน้องคนนั้นที่พี่ที่ป้าเห็นนะประมาณน่าจะ สี่สิบอัพแล้วล่ะ เรามาครึ่งค่อนคนแล้ว เพราะว่าเงินหกเจ็ดล้านนี่ ถ้าตอนแก่ตัวไปเราเก็บไว้ใช้นี่ เราทำงานมาหลายปีฝ่าจะสะสมมาได้หกเจ็ดล้านนี่แล้วมาโดนคนหลอกไปนี่ช้ำใจหนัก ก่อนที่จะโอนให้คนหรือว่าเสน่หาหรือว่า หรือว่าเชื่อในคารมนั้นนะก็ต้องคิดให้ดีนะ แต่จะเล่าถึงตอนที่น้องเขาเจอตอนแรกๆนะเพราะป้าก็ได้ดูเป็น เอฟ ซี ลุงพลตลอด เพราะช่วงนั้นน่ะจินตลาเขาก็เชิญลุงพลไปที่งานเต่างอยที่ลำถวายเต่างอยนะคะก็มีกลุ่มน้องไอซ์สารวัตรแล้วก็มีผู้จัดการจินตลาอยู่ในร่วมทีมด้วย ก็มีหลายคนที่เป็นหางเครื่อง หางหางเครื่องลุงพลเต่างอยนะถ้าคุณได้เห็นว่าคนไหนก็คงคนนั้นแหละ ผู้จัดการคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่ดู หน้าตาเรียบๆซื่อๆเรียบร้อยพูดจาดีพูดนุ่มๆ ก็คงจะหลงความหล่อความอะไร หลงคำหวานด้วย ในภายในประมาณสักสี่ห้าเดือนเนี่ยเงินหกล้านกว่าๆเนี่ย มันมันไวมากเลยนะโอนโอนใน ครั้งแรกโอนแสนห้าแต่ ต่อมาโอนสองแสนโอนติดติดกัน ตอนเดือนเมเดือนมีนาก็ โอนล้านแล้วก็ไอ้พวกซื้อของไอ้ประเภทอะไรนะ โทรศัพท์มือถือ ไอโฟน แว่นตา พวก พวกของแบรนด์เนมทั้งหลายส่งจัดส่ง ก็โดนลูกอ้อนไปว่าผมอยากโอ้อยากได้นู่นอยากได้นี่ เนาะ ก็ใจอ่อน ก็เป็นแบบว่า ใจป๋าโอนเร็ว แล้วเวลาคุยก็คงจะอ้อนนู่นว่าจะทำนู่นจะทำนี่บางทีมันก็เหมือนกับจะไปโดนมนโดนอะไร คำพูดของคน ก็อยากจะเตือนน้องๆนะคะ จะโอนเงินใครหรือว่าจะอะไรนะ ถ้าเรารักเรา ก็ก็ ก็ก็ไม่ต้องจะขนาดนี้นะคะ เราต้องไว้ถึงว่า บั้นปลายชีวิตเราจะอยู่ยังไง เราหาเงินมาหกเจ็ดล้านนี่ไม่ใช่ ป้าอยู่ประเทศอังกฤษป้ารู้ละ ป้าอยู่ต่างประเทศเหมือนกัน เงินหกเจ็ดล้านไม่ใช่เงินน้อยๆคนไทยอาจจะว่าน้อยมากคนอยู่ในเมืองไทย แต่อยู่เมืองนอกเนี่ยเงินเยอะนะ บางคนนะ ก็เห็นเขาอยู่เมืองนอกไง เพราะว่าเขารวยก็คงจะไอ้นั่นน้องคนนี้ก็ป๋าไง โชว์ แต่ก็เห็นใจนะคะไม่ได้ว่าซ้ำเติมอะไร ก็ขอให้ เรื่องเนี้ยมันเป็นอุทาหรณ์ของน้องๆนะคะ อย่าโอนไวในชีวิตออนไลน์เนี่ยอย่าเชื่อใครง่าย เพราะเรายังไม่ได้เห็นหน้าเห็นตัวจริงๆยังไม่ได้สัมผัสจริงๆขนาดคนที่เรารู้จักจริงๆรู้จักกันมันสิบปียี่สิบปีนี่ เราจะให้อะไรคนหรือว่าไปการันตีคนเราก็ต้องคิดให้ดีๆเหมือนกัน แล้วยิ่งเยอะอายุเราสามสี่สิบห้าสิบไปแล้วนะอายุเราเกินไปแล้ว เราจะมีเรี่ยวแรงทำงานอีกกี่ปี ถ้าเงินก้อนที่เราจะเก็บไว้ตอนเกษียณมันหมดไปแล้วเราจะอยู่ยังไงล่ะ นะคะ ก็ขอให้น้องคนเนี้ยทำตามกฎหมายแล้วได้เงินคืนส่วนหนึ่งก็คงจะไม่ได้ทั้งหมดเพราะมันมีเสน่หามีอะไร ก็คงปรึกษาทนายเพราะตอนนี้ก็เห็น ข่าวอมรินทร์ออกอยู่ นะคะ ตอนนี้เห็นว่าเขาเข้าไปหาทนายเกิดผลอะไรเนี่ยให้ทนาย ทนายรณรงค์นะคะขอโทษนะคะ ก็ขอให้ได้เงินคืนเป็นบางส่วนมั่ง คงไม่ได้ทั้งหมดคิดว่า ได้มาได้คืนบางส่วนมั่งก็ยังดีแต่ไม่รู้จะฟ้องกันขนาดไหนนะ เขาเป็น เอฟ ซี น้องไอซ์สารวัตรนะคะไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงพลเป็นคนอิตาลีนะคะน้องคนนี้ ขอให้เป็นบทเรียนของน้องอย่าไปคิดอะไรอีกแบบนี้อีกอย่าไปเชื่อใครง่ายอย่าไปหลงในรูปของคน เพราะป้าก็เห็นผู้ชายคนนี้ ก็เข้าใจอยู่เพราะว่าเขาดูเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนพูดจาดีเป็นคนที่ไม่น่าหลอกลวง เพราะก็มองดูเหมือนเป็นคนโสดด้วย ก็น้องคนนั้นก็คงจะหลงว่า น่าจะเป็นคนโสดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะป้าก็ดูอยู่ป้าเห็นเขาอยู่ ป้าก็ไปกดติดตามเขาอยู่ คนผู้ชายคนเนี้ยนะ แต่ไม่ได้ไป สนใจอะไรคือไปดูคดีน้องชมพู่ไปดูคลิปของบ้านลุงพลเนี่ยป้าจะดูทุกคลิปกดไลค์ให้ทุกคนเพราะเพราะที่ป้าเข้าไปดูทุกคลิปกดไลค์ให้ทุกคนเนี่ยหมายความว่าป้าเป็นกำลังใจอยากให้ทุกคนอยู่ อยู่เป็นเพื่อนลุงพลอยู่ให้ คดีมันจบ เพราะว่าไปกดไลค์หรือไปดูเขาก็เหมือนกับ ให้เขามีรายได้ใน YouTube เขาจะได้อยู่ได้ไงคะ ก็เลย ไม่ได้ไปปรารถนาหรือไปหลงอะไรไปชอบอะไรลุงพลแบบนั้น คือจะติดตามเลยว่า ขอให้คดีมัน มันไม่จับคนผิด ให้เชื่อให้ดูให้กฎหมายเที่ยงตรง เพราะเราก็ยังไม่ได้ปักเชื่อไปใจเชื่อว่าเป็นลุงพลเพราะมองดูไม่น่าใช่ นะคะก็เลยไปติดตามก็เลยไปเป็นกำลังใจดู ตลอด ตอนนี้น้องคนนั้นก็กลับไปอยู่เมืองกลับไปประเทศไทย ไปทำไปไปดำเนินกฎหมายอะไรเนี่ย ก็ขอให้ ติดตามได้เงินคืนไวๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้ไม่ได้ซ้ำเติมนะคะ แต่ก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ว่าน้องคนไทยที่ไป ไปโอนเงินไปชอบผู้ชายโอนเงินให้เขานี่เราต้องดูให้มันดีๆ อย่าไป มีทำงานเท่าไหร่โอนเอาโอนเอาโอนเอา แล้วนั่นก็ขอโอ้ยผมอยากได้แว่นตาผมอยากได้โทรศัพท์ผมอยากได้นู่นผมอยากได้นี่ แล้วคุณไม่รู้หรอว่าเขาทำงานมาเหนื่อย และไอ้น้องนี่ก็ทำงานมาเหนื่อยเปิดร้านอาหารคุณคุณรู้ไหมว่าคุณเหนื่อยนะทำงานร้านอาหารถึงเป็นคุณจะเป็นเจ้าของหรือว่าคุณจะเป็นลูกจ้างอะไรนะ ฉันรู้ว่ามันไม่ได้ป้ารู้นะไม่ได้หาเงินง่ายนะ กว่าจะเก็บได้หกเจ็ดล้านเนี่ย คุณต้องเดินบริการคนเท่าไหร่ เอาไว้เก็บไป ใช้ตอนบั้นปลายชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็เห็นว่าผู้ชายคนนั้นว่าไม่สบายอยู่โรงพยาบาลอะไรประเภท คงอ้อนเก่ง ก็ไม่ใช่ว่าก็คงมีการให้ได้ด้วยเสน่หาด้วยเหมือนกันนะก็คงจะเคลิ้มไปไอ้พวก มือถือไอ้พวกอะไรเนี่ย แต่บางครั้งก็คงจะเป็นว่าคุยเรื่องธุรกิจอะไรเนี่ย ก็คงจะอ้อนในตามภาษาน่ะนะว่า เอาเงินไปลงทุนนู่นไปซื้อนี่ไปทำอะไรเนี่ย แล้วน้องคนนี้ก็คงจะเชื่อใจด้วยว่าเป็นผู้จัดการจินตลา แล้วก็ดูแบบ หน้าตาเรียบร้อยเจียมเลี่ยมมากเลย ไม่อยากเชื่อ นะคะ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลที่ดูน่าจะรู้ว่าเป็นใคร น้องคนที่อยู่อิตาลีเนี่ยเขาติดตามน้องไอซ์ เขาเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี พวกชอบคนหล่ออะไรประเภทประเภทนั้น ชอบคนดังชอบคนหล่อ ใจป๋า แต่พอโอนไปโอนไปแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้ไง เงินหกเจ็ดล้านในไปประมาณ ห้าเดือนเศษๆเนี่ยนะคะ โอนประมาณห้าเดือนเศษๆในห้าเดือนเนี่ยนะคะ หกล้านกว่าๆเกือบเจ็ดล้านนะคะ มันไม่ใช่เงินน้อยๆนะคะสำหรับป้าเป็นเงินที่ เก็บไว้ก้อนที่ไว้เกษียณได้เลยนะคะ ตอนนี้ป้าก็ เพราะเราก็อายุขึ้นมาห้าสิบอัพแล้วเราก็น้องคนนั้นน่าจะสี่สิบอัพแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวแล้วว่าเราจะต้องมีเงินเกษียณ ยามเราไม่มีนี่เราจะไปขอใครได้ไหมนอกจากญาติพี่น้องเราก็ยังขอไม่ได้เลยนะคะ พอเราไม่มีเงินทุกคนก็จะดูถูกเรา ขอให้เราเก็บเงินนะเอาไปเลี้ยงตัวเองเรายามแก่ ถึงเราอยู่เมืองนอกเรามีสวัสดิการเบี้ยเลี้ยงอะไรนั่น มันก็ดีที่เราได้มีตรงนี้แต่เราก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งที่จะเก็บไว้บ้าง ต่างหากเผื่อ จะได้ไปทำอะไรให้มันอยู่ให้มันสุขสบายบั้นปลาย เพราะชีวิตที่เราเริ่มมาเราก็เหนื่อยกันพอสมควรที่เราจะมาทำมาหากินต่างแดนนี่ ทำงานร้านอาหารนี่ไม่ใช่ของง่าย ถ้าคนอื่นว่าสบายก็ ก็คงจะไม่ใช่ป้าเพราะป้าก็ไปสัมผัสเห็น เหนื่อยเวลาคนเข้ามานี่มึน ก็เคยไปสัมผัสอยู่แป๊บหนึ่ง ไปเป็นลูกจ้างเขานะคะถึงเป็นเจ้าของก็เถอะ ก็ไม่ใช่ว่าจะหามาง่ายๆนะคะ เวลาก็ จะไปอยู่กับร้านซะมากก็จะไม่มีเวลาที่จะมาเป็นส่วนตัวก็ ทำงานร้านอาหารถ้ายิ่งเป็นเจ้าของร้านเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมาเตรียมมาของไม่ได้มีเวลาไปพักผ่อน เป็นลูกจ้างเขาก็ยังดีที่เรา อยู่ทางนอกเราก็ยังว่าเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ได้ไปอยู่อะไรกับเขา ไม่ได้ไปเตรียมไปอะไร นะคะ คนไทยบางคนว่าอยู่เมืองนอกว่าร่ำรวย ทุกคนมาทำงานก็เหนื่อยกันทุกคนนะคะ เราเก็บไว้ใช้เราจะไปเห็นใจคนอื่นเราก็ให้บ้างในสิ่งที่เราให้ได้ เหมือนที่ เอฟ ซี ลุงพลที่เขาส่งไปเป็นค่าอาหารเล็กๆน้อยๆอะไรนั่นน่ะ อะไรที่พอเราจะช่วยได้เราก็ช่วยเล็กๆน้อยๆไปทำบุญเล็กๆน้อยๆมันไม่ใช่เงินก้อนใหญ่เราก็ทำได้ แต่ถ้าก้อนใหญ่ๆนะขอร้องเราต้องนึกถึงตัวเองก่อนนะคะ เราแล้วเราก็ให้ส่วนรวมส่วนที่เราเหลือพี่น้องเราก็ต้องให้ เราอย่าไปทุ่มหรือว่าให้ใจคนหมดถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ขอเตือนน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะกรณีไหนที่ชีวิตออนไลน์เนี่ยเราอย่าไปเชื่อหรือว่าหลงคารมใครง่ายๆเงินเราหามายากนะคะยาม มีทุกคนก็อยากจะมาเป็นมิตร แต่เวลาเราไม่มีเนี่ย ทุกคนก็ดูถูกนะคะ เก็บเงินไว้เราไว้ดีกว่าเราอย่าไปต้องไปโชว์ว่าเรามีหรือรวยอะไร มากมาย คนเห็นเราเองว่าเรามีไม่มีเราไม่ต้องไปบวกว่าเรามี ถึงเขาจะไม่เห็นก็เรื่องของเขา เขาไม่เห็นว่าเรามีก็ดีนะไม่ต้องมายืมเราไง เราก็อยู่ของเราเราอยู่ให้มันเสมอว่าเวลาเดือดร้อนมาเราจะได้ไม่ต้องไป อะไรนะคะ ช่วยตัวเองได้ไง ขอให้เก็บเงินกันไว้ดีๆอย่าไปหลงคารมใครนะคะก็ป้าอ้อมก็อยากจะเตือนน้องๆที่อยู่ต่างแดน ในฐานะที่ป้าก็อยู่ต่างแดนนะคะ แล้วก็ผู้ชายที่ ฝรั่งที่อยู่ใน เฟซบุ๊ก อะไรเนี่ย ที่เข้าไปแอดเพื่อนแอดอะไรกับสาวไทยที่อยากจะมาต่างแดนนี่ ส่วนมากมันจะเป็นแก๊งหลอกลวงนะคะขอให้ ทุกคนอย่าไปเชื่อนะคะถ้าเรายังไม่ได้เห็นด้วย ตาเราจริงๆเราอย่าโอนไว เพราะไอ้แก๊งใน เฟซบุ๊ก ก็หลอกลวงนะคะคือจะเข้ามา จีบเราว่าเขาเป็นทำงานดีๆ แล้วก็ พอสุดท้ายจะมาขอเงินแล้วให้เราให้เราโอนเงินไปให้ว่าค่านู่นค่าส่งของมาให้หรือว่าจะมาหาเราหรือว่าติดขัดอะไรเนี่ย อย่าโอนคุยได้ค่ะแต่อย่าโอน ไม่ว่ากรณียังไงคือถ้าพูดเรื่องเงินเราอย่าโอน เรามีสมองอันน้อยนิดของเรานะเก็บไว้ให้สมองอันเนี้ยนะ ให้รู้ว่าเงินให้มันอยู่ในกระเป๋าเราอย่าโอนให้ใคร นะคะ ขอให้ คลิปป้าอ้อมอันนี้ให้เป็นประโยชน์ ของน้องๆ คนไทยในต่างแดน น้องๆทั่วโลก นะคะ อย่าโอนอย่าหลง อย่าหลงในความหล่อ อย่าไปหวังอะไรนะคะ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ป้าอ้อมค่ะ